ณ ใจกลางเมืองกรุงเทพมีครอบครัวนักธุรกิจอาศัยอยู่ในบ้านหรูหราแห่งหนึ่งในตัวเมือง ครอบครัวนี้มีลูกสาวคนเดียวชื่อไมายไมายเป็นเด็กม.6 ที่ไม่ค่อยสนใจการเรียนไมายเป็นเด็กติดเกมติดมือถือมีผลการเรียนที่ไม่ดีเท่าไหร่นัก ชีวิตหลังเลิกเรียนของไมายมีแต่เกมหรือไม่ก็การเล่นโซเชียลเป็นประจำทุกวันมากกว่าการอ่านหนังสือเตรียมสอบเข้ามหาลัย
โอ้ยเกมนี้สนุกจริงๆเลยเล่นทั้งคืนก็ไหวฮ่าฮ่า
พ่อแม่ของไมค์คือเจ้าของบริษัทใหญ่ในไทยที่ร่ำรวยมากแต่พวกเขามักจะกดดันไมค์ให้ทำสิ่งที่พวกเขาต้องการ นี่ ยังไงแกก็ต้องเรียนหมอเข้าใจที่พ่อแม่พูดไหม พ่อและแม่ของไมค์มักจะชอบพูดคุยกันถึงเรื่องการสมัครมหาวิทยาลัยแพทย์ที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยและการเข้าสอบที่เป็นไปไม่ได้สำหรับไมค์
ถ้าผมไม่ใช้เส้นสายหรือจ่ายเงินลูกของเราเข้าเรียนไม่ได้หรอก
และอีกครอบครัวหนึ่งที่อยู่ห่างจากตัวเมืองที่มีฐานะไม่ดีเท่าไหร่ มีเด็กสาวชื่อดาวดาวเป็นเด็กตั้งใจเรียนเรียนเก่งจิตใจดีและมักจะคอยช่วยเหลือเพื่อนในการติวการบ้านติวสอบอยู่เสมอ
น้ำขิงถ้าเธอมีอะไรสงสัยอีกถามฉันได้ตลอดเลยนะ
แม่ของดาวชื่อแม่เดือนเป็นแม่ค้าขายข้าวราดแกงที่ตลาดนัดแห่งหนึ่งวันหนึ่งทำขายหลายเมนูมากโดยปกติแล้วถ้าหลังเลิกเรียนดาวไม่มีการบ้านก็มักจะมาช่วยแม่ขายเสมอแม่ของดาวถึงแม้จะไม่รวยแต่เงินทุกบาทแม่ดาวก็เก็บออมไว้เพื่อให้ดาวได้เรียนสูงๆดาวอยู่โรงเรียนเดียวกับไมค์แต่คนละห้อง ดาวก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีความตั้งใจจะสอบเข้าเรียนแพทย์ในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงที่เดียวกับไมค์แต่ดาวตั้งใจที่จะสอบเข้าด้วยความซื่อสัตย์และความรู้ความสามารถของตนเอง ในขณะเดียวกันนั้นแผนการโกงเข้ามหาวิทยาลัยของพ่อแม่ไมค์ก็กำลังดำเนินการอยู่ตลอดการสนทนาเต็มไปด้วยความตึงเครียดในทุกๆวันพ่อแม่ของไมค์เครียดมากเพราะว่าไมค์ไม่สนใจการเรียนอะไรเลย เอกสารประวัติส่วนตัวลูกสาวเราครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้วเดี๋ยวผมจะโทรคุยกับเพื่อนผมที่เป็นอาจารย์แพทย์ที่เป็นกรรมการสัมภาษณ์เองนะ เห็นเอกสารที่ฉันส่งไปแล้วไหม โควต้าที่เหลืออีกหนึ่งที่ต้องเป็นของลูกสาวฉันนะต่อให้จะมีคนสมัครถึง 20 คนก็ตาม โอเคขอบคุณมากเพื่อนรักพรุ่งนี้ฉันจะให้ภรรยาของฉันเอาเงินไปให้ที่มหาวิทยาลัยนะ
แม่ของไมค์ไปที่มหาวิทยาลัยเพื่อนำเงินไปให้กรรมการสอบสัมภาษณ์ที่เป็นเพื่อนของพ่อไมค์ที่มหาวิทยาลัย นี่ค่ะจำนวนเงินตามที่เราตกลงกันไว้ขอบคุณนะคะที่ช่วยเหลือเราฝากลูกสาวของเราด้วยนะคะ
ไม่ต้องห่วงยังไงไมค์ก็เป็นหลานของผมอยู่แล้ว คุณสบายใจกันได้เลยนะ
เมื่อถึงวันสอบไมค์ถึงแม้รู้ว่ายังไงตัวเองก็ต้องได้เข้าเรียนแต่ก็มีความรู้สึกผิดและเครียดเล็กน้อย ในขณะที่ดาวก็ทำข้อสอบด้วยความตั้งใจและทำอย่างมีความหวังที่จะได้เข้าเรียนแพทย์ที่นี่ ดาวหันไปเห็นไมค์และจำได้ว่าเป็นเพื่อนโรงเรียนเดียวกันเห็นไมค์ที่กำลังทำหน้าเครียดดาวจึงหันไปยิ้มให้กำลังใจไมค์ เมื่อวันประกาศผลการเข้าเรียนแพทย์มาถึงไมค์ก็รู้สึกผิดอยู่เหมือนเดิม ในขณะที่ดาวเองก็ยังรอฟังผลอย่างมีความหวังแต่แล้วผลการสัมภาษณ์ก็คือไมค์ที่ผ่านการสัมภาษณ์และได้เข้าเรียนเพียงหนึ่งเดียวจาก 20 คนที่สอบ ดาวรู้สึกผิดหวังและเสียใจมาก ที่ไม่สามารถเข้าเรียนแพทย์ได้ ดาวได้แต่โทษตัวเองว่าเป็นเพราะความพยายามไม่มากพอของตัวเอง
เสียใจจังเลย คงเป็นเพราะเราพยายามไม่มากพอสินะ ความฝันที่คิดไว้ มันคงเป็นไปไม่ได้อีกแล้ว
ในขณะเดียวกัน ไมค์ที่พอได้รู้ว่าดาวเด็กทุนเรียนเก่งของโรงเรียนพลาดโอกาสในการเรียนแพทย์ เพราะการโกงของครอบครัวตัวเองก็รู้สึกผิดและเครียดมากๆเพราะสงสารดาวและคิดว่าพ่อแม่ของไมค์ไม่น่าทำแบบนี้เลย
โอ๊ยทำไมพ่อกับแม่ต้องทำแบบนี้ด้วยเนี่ย สงสารเพื่อนจังเลย แล้วฉันเรียนก็ไม่เก่งแต่ดันสอบติดเพราะการโกงเนี่ยนะ
วันเวลาผ่านไป ถึงแม้ดาวจะไม่ได้เรียนแพทย์ตามที่ฝันไว้ แต่ดาวก็มีความพยายามและไม่ย่อท้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยรัฐแห่งหนึ่งเรียนคณะพยาบาลศาสตร์และด้วยความขยันและความเก่งของดาว ทำให้ดาวได้ทุนเรียนฟรีตลอด 4 ปีในการเรียนพยาบาล ถึงแม้ว่าดาวจะไม่ได้เป็นหมอตามที่ใจเธอหวังไว้แต่การได้เป็นพยาบาลก็คือการได้รักษาคนเช่นเดียวกับความปรารถนาของดาว และที่สำคัญ ความฝันอันสูงสุดของดาวคือการที่ทำให้แม่ของเธอสบาย ดาวรู้ดีว่าแม่ของเธอต้องลำบากและทำเพื่อเธอมามากแค่ไหน เพราะพ่อกับแม่ของดาวเลิกกันตั้งแต่ดาวยังเด็กแม่ของดาวจึงต้องสู้และเลี้ยงดาวมาตัวคนเดียว ดาวมีความตั้งใจไว้ว่า เมื่อดาวเรียนจบดาวจะซื้อบ้านใหม่ให้แม่ เพราะบ้านที่มีอยู่ตอนนี้เก่าและโทรมมากแล้ว ตัดภาพมาที่ไมค์ทุกๆวันของการเรียนแพทย์ของไมค์ เป็นไปด้วยความยากและทุลักทุเล ไมค์ยังรู้สึกผิดอยู่ในใจเสมอ ไมค์ตั้งปฏิญาณกับตัวเองไว้ว่า จะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นและจะไม่โกงหรือให้พ่อแม่ช่วยเหลือด้วยวิธีการโกงอีกต่อไปแล้ว
เดือด โกงข้อสอบยื่นแพทย์ม.ขอนแก่นล่าสุดม.ข.เคลื่อนไหวแล้วหากผิดจริงตัดสิทธิ์ทันที จับขบวนโกงเข้าจุฬา ส่งข้อสอบนิติศาสตร์ให้อดีตบิ๊กตำรวจ กลโกงนักศึกษาแพทย์ แอบเอาโทรศัพท์เข้าห้องสอบ สร้างไลน์กลุ่มเพื่อนพร้อมดึงแฟนหมอเข้ามาด้วย นักศึกษาแพทย์โกงข้อสอบ จ่ายครึ่งล้าน แลกอนาคตลูก โกงข้อสอบตำรวจ จับ 17 ตัวการโกงข้อสอบตำรวจ ขึ้นบัญชี 500 คนห้ามสอบ แฉขบวนการ ทุจริตสอบนายสิบตำรวจ ในสังคมไทยเรามักได้ยินคำว่าแค่โกงนิดหน่อยไม่เป็นไร แต่แท้จริงแล้วเรื่องเล็กๆเหล่านี้ได้กลายเป็นรากลึกของปัญหาจริยธรรมในบ้านเรา จากการลอกการบ้านถึงการคอร์รัปชันระดับชาติ การโกงไม่ได้เริ่มจากความชั่วร้ายใหญ่โตแต่เริ่มจากการยอมรับในสิ่งที่ผิดเล็กน้อย คำว่าโกงหมายถึงการแสวงหาผลประโยชน์โดยไม่ชอบธรรมไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินโอกาสหรือความไว้ใจ ในมุมของจริยธรรมการโกงคือการละเมิดความซื่อสัตย์สุจริตซึ่งเป็นคุณธรรมพื้นฐานของมนุษย์ทุกคน สังคมใดที่ขาดจริยธรรมความไว้เนื้อเชื่อใจจะสลายไปเหลือเพียงความเห็นแก่ตัวและความกลัว การโกงไม่ได้มีแค่ในวงการการเมืองแต่มันซึมลึกในชีวิตประจำวันของเรา เด็กโกงข้อสอบเพราะคิดว่าแค่ครั้งเดียวไม่เป็นไร ข้าราชการโกงงบประมาณเพราะเชื่อว่าทุกคนก็ทำ แม่ค้าโกงตาชั่งเพราะอยากได้กำไรเพิ่มอีกเล็กน้อย นักกีฬาบางคนใช้เส้นสายในทางที่ผิด เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว และบางคนก็เห็นแก่ตัวด้วยการแซงคิว เพื่อจะให้ตัวเองได้รับประโยชน์ก่อน เมื่อเรื่องเล็กเหล่านี้ถูกรับได้มันจะกลายเป็นนิสัยทางสังคม ที่ยากจะลบออก ทำไมคนถึงโกง บางคนโกงเพราะความโลภ บางคนโกงเพราะแรงกดดัน บางคนโกงเพราะกลัวตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ แต่ในอีกด้านหนึ่งระบบสังคมที่ให้รางวัลกับคนที่มีผลลัพธ์มากกว่าความซื่อสัตย์ ก็ทำให้คนเชื่อว่าถ้าไม่โกงก็อยู่ไม่ได้ การโกงไม่ใช่เรื่องของคนคนเดียวแต่เป็นบาดแผลของทั้งสังคม เมื่อคนโกงภาษีบ้านเมืองก็ไม่มีงบพัฒนา เมื่อข้าราชการโกงงบเด็กในชนบทก็ไม่มีโอกาสเรียนดีๆ โรงพยาบาลก็ขาดอุปกรณ์ที่ทันสมัย เมื่อคนรุ่นใหม่เห็นว่าคนโกงกลับได้ดี พวกเขาจะเริ่มสงสัยว่าความซื่อสัตย์ยังมีค่าอยู่ไหม นี่คือผลของเรื่องเล็กๆ ที่สะสมจนกลายเป็นวงจรแห่งความไม่ไว้ใจ จริยธรรมไม่ใช่สิ่งที่ปลูกฝังได้ในวันเดียว แต่ต้องเริ่มจากครอบครัว โรงเรียน และที่สำคัญคือตัวเรา เราต้องกล้าที่จะพูดว่า ไม่ กับการโกงทุกรูปแบบแม้จะเล็กน้อยแค่ไหน สร้างแบบอย่างให้คนรุ่นต่อไปเห็นคุณค่าของความซื่อสัตย์มากกว่าความสำเร็จชั่วคราว เพราะจริยธรรมคือหลักฐานของความไว้วางใจ และความไว้วางใจคือหลักฐานของสังคมที่ดี สังคมที่ไม่มีการโกง ไม่ได้เกิดจากกฎหมายเข้มงวดเท่านั้น แต่เกิดจากหัวใจที่ยึดมั่นในความดีของทุกคน เมื่อเราหยุดโกงแม้เพียงเรื่องเล็กๆ เรากำลังสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ให้แผ่นดินไทย จริยธรรมเริ่มจากตัวเราเอง